สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาอัปเดตสินค้าสวยๆพี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จัดนะคะตัวนี้เลยแม่เป็นตัวที่สวยแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ รุ่นนี้ชื่อว่าน้องคลัชหน้าซองจดหมายนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยค่ะ ผลิตจากหนังจระเข้แท้นะคะพี่ๆขาเริ่มต้นที่สีแรกเลยนะคะ เป็นสีส้มปังมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้า น้องนุกได้มานะคะ ลูกค้า ในราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะช่วงนี้นะคะพี่ๆตัวนี้รหัส SP T057 นะคะ เป็นคลาสสวยๆนะคะ ถือได้สะพายได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้ขนาด11.5 นิ้ว สูงประมาณ 6 นิ้วนะคะ ราคาจัดโปรอยู่ที่ 4,300 บาทนะคะ ลูกค้า ถือว่าเป็นโปรที่ปังมากๆเลยนะ ใช้จระเข้ทั้งแผ่นท้องแบบนี้ยกมาให้ทั้งแผ่นสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยต่อแน่นอนลูกค้างานสวยมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ซับในเป็นหนังแท้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ มีช่องซิปช่อง pocket ให้ แล้วก็มีสายสะพายยาวให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีสายสะพายยาวให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะนะราคาจัดโปร 4,300 บาทไม่พอนะคะ ลูกค้าน้องมีของแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกไม่ชาร์จเพิ่มนะคะ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากได้รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะลูกค้าของแถมตรงนี้จะเป็น money clip นะคะ โควต้าการแถมถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครทันคลิปนี้เอาไปเลยนะคะ ฟรีนะคะ ในราคาเพียง 4,300 นะคะ ลูกค้าซื้อกระเป๋าแถมของแถม 2 ชิ้นจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถจุโทรศัพท์มือถือได้จริงนะคะ ลูกค้าเมื่อกี้สีส้มคือ ว่าปังแล้วใช่ไหม พี่ๆได้สีม่วงกันไปใช้งานบ้างหรือยังคะ มีกระเป๋าสีม่วงในตู้หรือยังคะ ถ้ายังไม่มีมาจัดได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่มีมาจัดได้เลยแม่ตัวนี้ปังมากๆนะคะ ตัวแม่ตัวมัมมากๆเลยค่ะนะคะพี่ๆใช้งานได้แบบคุ้มค่ามากๆ ถือไปไหนก็สวย ถือไปไหนก็เด่น ถือไปไหนก็ปังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รุ่นนี้นะคะ จัดได้เลยนะคะ ราคาย่อมเยามากๆเลยพี่ๆดูสีม่วงของน้องนะคะ ยั่วๆเลย ยั่วๆให้เลยค่ะ ลูกค้าซับหนังสวยๆนะคะ มีสายสะพายยาวปรับระดับปรับเลื่อนได้เป็นสายหนังจระเข้แท้นะคะ ต่อไปค่ะสีเขียวเหนียวซับค่ะ ถือพี่ๆชมก่อนสีเขียวนะคะ คือแบบ number one มากสีเขียวนะคะ ในช่วงนี้ หายากลูกค้านานๆจะได้มานะคะ นานๆจะได้มาจำหน่ายให้พี่ๆทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดนะคะลูกค้าดูดแบบปังมากดูดดีมากเลยลูกค้า นะคะ แม่เหล็กคือแน่นมากนะคะ แล้วก็มีช่องซิปให้สวยๆนะคะ ลูกค้าถ้าพี่ๆชื่นชอบสีเข้มๆนะคะ สีเขียวก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าต้องจัดได้เลยนะคะ ต้องมีติดตู้ไว้ต่อไปค่ะ สีที่โดดเด่นและอลังการอีกสีหนึ่งนะคะ ชมพู shocking pink นะคะ ลูกค้า สีนี้เป็นสีที่ละมุนมากๆเลย ลูกค้าหวานหวานพี่ๆหวานปนเซ็กซี่นะคะ รุ่นนี้นะคะพี่ๆขาบอกเลยนะคะ ถือไปแล้วไม่เด่น ถือไปแล้วไม่ปังกลับมาด่าแม่ค้าได้เลยนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ รุ่นนี้ 11.5 นิ้วนะคะ ลูกค้า กว้าง 6 นิ้วเลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะใบใหญ่นะคะใส่โทรศัพท์มือถือได้ 2 เครื่องนะคะ ลูกค้าต่อไปค่ะใบสุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวหิมาลายันนะคะ ลูกค้าเป็นหัวกะโหลกนะคะ เป็นหนักงานหนังหัวกะโหลกแบบนี้นะคะ จัดมาให้เป็นหนังตัวแบบ จะหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ลายสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆลายสวยๆนะคะลำตัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ลายสวยๆลำตัวสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆงานสวยมากนะคะ ตัวนี้ซับให้อลังการมากเลยนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ กับราคาสุดพิเศษทุกสีแล้วก็ทุกใบสำหรับคลิปนี้ปล่อยให้ลูกค้า 4,300 บาทถ้วนเท่านั้นนะคะ พร้อมของแถมนะคะ แบบนี้ให้ฟรีจุกๆเลยลูกค้า สนใจสั่งซื้อนะคะ อย่าลืมแคปภาพหน้าจอหรือทักแชทเพจไว้ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ